คุณจะรู้สึกว่าโลกทั้งใบตอนนั้นมันเป็นของคุณนะชีวิตฉันแบบอุดมสมบูรณ์สวัสดีค่ะนี่ก็เป็นเทคนิคนึงค่ะที่ปิ๋วได้มาจาก ในคอร์สจากหนังสือของลอนดาเบอร์แล้วก็จากท่านนโปเลียนฮิลนะคะซึ่งข้อมูลนี้ทั้งหมดค่ะปิ๋วได้นำมาใช้ทุกๆมื้อที่ปิ๋วกินอาหารนะคะไม่ว่ามื้อหลักหรือมื้อที่เรากินเล่นทุกคนสามารถนำไปใช้ได้แล้ว สุขภาพของทุกๆคนนะคะจะดีขึ้นอย่างอัศจรรย์อาหารอย่างไรให้สุขภาพดีเป็นอัศจรรย์ ถ้าใครนะคะที่คุณอยากจะมีสุขภาพที่ดีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยทุกคนไม่ว่าอาหารที่เรากินนะคะ ถ้าอาหารที่เรากินเป็นอาหารที่มีคุณประโยชน์แต่หากเราค่ะมีสภาวะจิตหรือมีสภาวะความเครียดระหว่างเรากินเราไม่สำนึกรู้คุณสิ่งที่เรากินเข้าไปค่ะสิ่งที่เรากินเข้าไปแล้วค่ะ แทนที่จะยังประโยชน์ให้กับสุขภาพของเราค่ะอาจกลายเป็นว่าสร้างสารพิษให้เกิดขึ้นกับสุขภาพของเราได้นะ นะคะนี่คือเรื่องจริงนะทุกคนนี่คือเรื่องจริงนะคะปิ๋วได้อ่านหนังสือของท่านนโปเลียนฮิลค่ะแล้วก็ท่านก็ยกตัวอย่างเหมือนนมแม่ค่ะถ้าใครก็ตามที่คุณมีมีลูกนะแล้วก็คุณผ่านในการให้นมบุตรมาก่อนคุณจะรู้เลยค่ะว่า เราทุกคนรู้กันทั้งหมดนักวิทยาศาสตร์และคุณหมอก็รู้ค่ะว่าน้ำนมแม่นั่นน่ะเป็นน้ำนมที่มีคุณค่าสารอาหารอย่างมากๆและถ้าเด็กคนไหนได้รับประทานนมแม่จะทำให้การเจริญเติบโตนั้นดีค่ะ แต่นอกจากนั้นแล้วทุกคนน้ำนมแม่เป็นน้ำนมที่มีประโยชน์แล้วก็มีคุณค่าสารอาหารเยอะมากก็จริงแต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่สภาวะของคุณแม่ ขณะที่ให้นมบุตรเป็นสภาวะที่มีสภาวะความเครียดความวิตกกังวลหรือสภาวะอะไรก็ตามที่เป็นสภาวะลบ น้ำนมค่ะที่ลูกกำลังดื่มอยู่นั้นค่ะอาจจะกลายเป็นสารพิษและทำให้ลูกท้องร่วงลูกท้องเสียได้ นั่นหมายความว่าค่ะ อาหารทุกๆอย่างที่คุณทานเข้าไปในแต่ละมื้อ หากคุณต้องการสร้างประโยชน์ ในสารอาหารที่คุณกินเข้าไปแล้วสร้างเสริมสุขภาพของคุณให้แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะสภาวะความรู้สึกขณะที่คุณกินอาหารนั้นมีผลมาก ทำไมบางครั้งเรากินอาหารแล้วเราเกิดภาวะท้องอืดท้องเฟ้อ พุงขึ้น ภาษาใต้ก็เรียกว่าพุงขึ้นนะทุกคน เกิดจากอะไรก็เกิดจากสภาวะค่ะที่เราทานอาหารแล้วเรามีสภาวะอารมณ์ที่เกิดภาวะความเครียดความวิตกกังวลนั่นเอง นั่นหมายความว่าค่ะ หากวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีสุขภาพที่ดี หรือตอนนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่มีภาวะสุขภาพที่ไม่ดีไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะ คุณสามารถใช้อาหารแล้วใช้ช่วงเวลาในการรับประทานอาหารของคุณเพื่อสร้างสุขภาพที่ดีให้กับตัวคุณได้ เทคนิคที่ปิ๋วใช้ในการที่ปิ๋วรับประทานอาหารในทุกๆมื้อไม่ว่ามื้อหลักหรือมื้อย่อย ทุกๆครั้งการกินอาหาร ปิ๋วจะโฟกัสในการกินอาหารอยู่ตรงหน้า ด้วยความรู้สึกถึงความโชคดีที่วันนี้เรามีอาหารให้กินอย่างสะดวกสบาย รับรู้ถึงภาวะสำนึกรู้คุณข้าวทุกๆเม็ดอาหารทุกๆอย่างบนโต๊ะกินข้าวหรือในจานข้าวแล้วทุกๆคำที่เคี้ยว ปิ๋วจะใช้ความรู้สึกแห่งความโชคดี ใช้ความรู้สึกดื่มด่ำกับสภาวะการกินอาหารตรงนั้นค่ะ แล้วรับรู้เข้าไปถึงเซลล์ทุกๆเซลล์ ว่ากำลังได้รับอาหารที่มีคุณประโยชน์ ทำให้เซลล์ทุกๆเซลล์สดใหม่ รับรู้ถึงสภาวะของอวัยวะที่ได้สารอาหารที่ปิ๋วกินเข้าไปแล้วรู้สึกถึงทุกอวัยวะตื่นเต้นมีความสุข และสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ปิ๋วจะรับรู้ถึงสภาวะของอวัยวะทุกส่วนในร่างกายทั้งหมดแล้วรู้สึกดื่มด่ำรู้สึกอิ่มเอมรู้สึกมีความสุขในทุกๆครั้งที่เรากินอาหารเข้าไป สภาวะที่ปิ๋วใช้แบบนี้ค่ะทุกคน ทำให้ปิ๋วค่ะสามารถมีความสุขได้ อย่างอิ่มเอมมากๆในระหว่างที่ปิ๋วทานอาหาร แล้วจะยิ้มแล้วมีความสุข แล้วปิ๋วรับรู้ได้เลยค่ะว่าสุขภาพของปิ๋วดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆในทุกๆวัน อวัยวะส่วนไหนที่มีความบกพร่องค่ะ ปิ๋วจะยิ่งรับรู้เข้าไปเลยค่ะว่าอวัยวะส่วนนั้นได้รับการเยียวยาและดีขึ้นดีขึ้นจนเป็นภาวะปกติ ซึ่งปิ๋วใช้วิธีนี้ค่ะในการดื่มด่ำในการกินอาหารในทุกๆมื้อของปิ๋ว ไม่ว่าบางครั้งค่ะเราจะกินอาหารทานเล่น ดื่มน้ำอะไรก็ตาม ปิ๋วใช้สภาวะแบบนี้ค่ะที่รับรู้ถึงความรู้สึกความอิ่มเอมแล้วทุกคนรู้ไหมถ้าทุกคนไปทำตามนะคะคุณจะรู้สึกเลยว่าช่วงระหว่างที่คุณรับประทานอาหารค่ะช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบว่า เหมือนคุณอยู่ในช่วงเวลาแห่งความมหัศจรรย์ในชีวิต แล้วคุณจะรู้สึกเลยค่ะว่าตอนนั้นคุณอยู่กับตัวของคุณเอง แล้วคุณดื่มด่ำกับมันมากๆ แล้วพอคุณทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ คุณจะรับรู้เลยว่าสุขภาพจิตของคุณดีขึ้น สุขภาพภายในอวัยวะทุกส่วนของคุณดีขึ้นอย่างอัศจรรย์ แต่ส่วนใหญ่ที่เราไม่ได้รับรู้ถึงความรู้สึกนี้ว่าอาหารนั้นเป็นอาหารมหัศจรรย์ อาหารนั้นสามารถเยียวยารักษาสภาวะของเราได้ทั้งหมด อวัยวะทุกส่วนได้ทั้งหมด เพราะส่วนใหญ่ระหว่างมื้อในการทานอาหารของเรา เรามักเร่งรีบในการทานอาหาร เรามักหยิบโทรศัพท์ไปด้วยระหว่างมื้ออาหาร ดูทีวีไปด้วยระหว่างมื้ออาหาร คุยไปด้วยระหว่างมื้ออาหาร เราไม่ได้รับรู้และดื่มด่ำกับการทานอาหาร และรู้สึกเข้าไปว่าอาหารนั้นกำลังเยียวยาสุขภาพและร่างกายของเรา เราใช้จิตของเราอารมณ์ความรู้สึกของเราไปโฟกัสอยู่กับสิ่งต่างๆภายนอกที่ไม่ใช่อาหารที่คุณกำลังทานอยู่ตรงหน้า ทุกๆครั้งที่คุณนำจิตของคุณไปโฟกัสกับโทรศัพท์มือถือ แล้วไถเรื่อยๆดูเรื่องราวของคนในมือถือ แล้วคุณไปรู้สึกถึงตอนนั้น แล้วคุณก็กินอาหารเข้าไปด้วย อาหารที่คุณทานเข้าไปด้วยค่ะ จะเป็นอาหารที่มีคุณสมบัติเหมือนกับสิ่งที่คุณกำลังดูอยู่ตรงหน้า ถ้าคุณดูไถดู Facebook หรือดูทีวีเรื่องของเกี่ยวกับทัศนคติด้านลบหรืออะไรก็ตามที่ไม่ส่งผลบวก คุณจะรู้สึกไปเลย กลายเป็นว่าอาหารที่มีคุณประโยชน์ตรงหน้าคุณค่ะ กลับกลายเป็นสารพิษที่ทำลายอวัยวะคุณได้ ช่วงที่ปิ๋วทำ Network Marketing ค่ะ Network Marketing ที่ปิ๋วทำอยู่ค่ะ เป็นสารอาหารตามธรรมชาติ เขาใช้วิธีการสกัด แล้วให้มีปริมาณมากพอจนอาหารสามารถกลายเป็นยารักษาโรคได้ นั่นหมายความว่าอาหารทุกๆมื้อที่เราทานเข้าไปค่ะ อาหารคือยาในการรักษาโรคของเรา และเราจะนำอาหารนั้นมารักษาโรคของเราได้อย่างไร ก็คือการที่เราใช้สภาวะจิต อารมณ์ความรู้สึกของเรา รับรู้ถึงคุณประโยชน์ของสารอาหารในทุกๆมื้อที่เรากินเข้าไป แล้วขอบคุณสำนึกรู้คุณ ข้าวในทุกๆเม็ด สำนึกรู้คุณอวัยวะ ตุ่มสัมผัสในการรับรสต่างๆ แล้วรู้สึกเลยค่ะว่า โหเราโชคดีมากๆ ที่วันนี้เรามีอาหารที่กินอย่างอุดมสมบูรณ์ คุณจะรับรู้ด้วยว่าทุกๆคำที่คุณกินอาหารเข้าไปอะค่ะ มันอร่อยอร่อยมากยิ่งขึ้น เพราะคุณดื่มด่ำกับความรู้สึกที่มีความสุข และคุณรู้ว่าอาหารทุกๆมื้อที่เข้าปากคุณไปค่ะ จะสร้างคุณประโยชน์ให้กับอวัยวะทุกๆส่วนในร่างกายของคุณ สร้างคุณประโยชน์ให้กับเซลล์ทุกๆเซลล์ของคุณ ทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นสดใสและเยาว์วัยในทุกๆวัน นี่คือเทคนิคที่ปิ๋วใช้ทุกคนทำให้ปิ๋วค่ะมีสุขภาพที่ดีขึ้น ถ้าคุณเคยดูคลิปของปิ๋วที่ปิ๋วแบ่งปันเรื่องของสภาวะเนื้องอกในร่างกายของปิ๋ว แล้วสามารถยุบลงได้อย่างอัศจรรย์ ปิ๋วใช้เทคนิคนี้มาตลอดทุกๆคนในการทานอาหารในทุกๆมื้อของปิ๋ว สิ่งที่ปิ๋วกินเข้าไปค่ะ จะเยียวยารักษามดลูกของปิ๋ว และปิ๋วเห็นภาพว่ามดลูกของปิ๋วค่ะ ยุบลงไปอย่างอัศจรรย์ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่คุณมีปัญหาด้านสุขภาพ และคุณปรารถนาที่จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นไม่ว่าด้านไหนก็ตามของคุณค่ะ ทุกๆครั้งที่คุณทานอาหารเข้าไป ให้คุณรับรู้เลยว่า อาหารที่คุณกินเข้าไปกำลังเยียวยารักษาสุขภาพของคุณในด้านนั้น แล้วคุณเชื่อแล้วก็ศรัทธา ไปแล้วเห็นภาพทั้งหมดว่าสุขภาพของคุณเป็นอย่างไร แล้วคุณจะได้สุขภาพที่ดีขึ้น อย่างอัศจรรย์ แต่อย่าลืมนะคะ อาหารที่มีคุณประโยชน์นั้นก็สามารถเป็นพิษได้ ถ้าสภาวะอารมณ์ความรู้สึกของคุณมันเป็นทัศนคติที่ลบ คุณกำลังสร้างอาหารที่มีประโยชน์นั้นให้กลายเป็นพิษได้ เหมือนน้ำนมแม่ที่สามารถเป็นพิษได้ ดังนั้นอาหารในทุกๆมื้อที่คุณกิน คุณสามารถสร้างอาหารที่คุณกินค่ะ ให้เป็นยาที่รักษาโรคของคุณได้ ด้วยการที่คุณใช้สภาวะจิตความรู้สึก ระหว่างที่คุณรับประทานอาหารไปด้วย ปิ๋วอยากจะบอกแบบนี้นะคะ ทุกๆครั้งเวลาปิ๋วทานอาหารคนเดียวปิ๋วจะดื่มด่ำกับอาหารตรงหน้า และปิ๋วจะมีความรู้สึกว่าโลกทั้งใบตอนนั้นน่ะมันเป็นโลกของเรา มันเหมือนเราตกอยู่ในภวังค์แห่งการกินอาหารตรงนั้นนะคะอย่างดื่มด่ำและอย่างมีความสุข และคุณจะรู้สึกเลยว่าโอ้คุณมีความสุขมากๆระหว่างช่วงเวลานั้น ปิ๋วก็เลยรู้ว่าเราทุกๆคนค่ะสามารถสร้างความสุขในชีวิตของเราได้ในทุกๆวัน แล้วพอคุณค่ะสำนึกรู้คุณและมีความสุขในอาหารทุกๆมื้อที่คุณทาน ไม่ว่าอาหารของคุณจะเป็นอาหารเลิศรสหรือจะเป็นอาหารแบบไหนก็ตามค่ะแต่เมื่อคุณใช้ความรู้สึกว่าอาหารที่คุณกินมีคุณค่า อาหารนั้นกำลังสร้างประโยชน์ให้กับอวัยวะและเซลล์ทุกๆส่วนในร่างกายของคุณ และเซลล์และอวัยวะทุกส่วนรู้สึกมีความสุขตื่นเต้น พลังแห่งการดึงดูด ในการที่คุณจะได้รับอาหารที่มีคุณค่ามีประโยชน์ คุณจะถูกดึงดูดเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ และคุณจะรู้สึกเลยค่ะว่าโหคุณน่ะ โชคดีมากๆที่คุณมีอาหารกินในแต่ละวัน คนสามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้เลยนะคะ เป็นเทคนิคที่ง่ายๆ แต่ปิ๋วบอกได้เลยว่าเป็นเทคนิคที่มหัศจรรย์มาก คุณจะรู้เลยว่าไม่ใช่เฉพาะเรื่องของอาหารที่คุณสามารถสร้างความมหัศจรรย์ในชีวิตได้ อารมณ์ความรู้สึกและการจินตนาการภาพค่ะ จะสามารถสร้างสรรค์ความมหัศจรรย์ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณได้มากๆเลย แล้วคุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่ปิ๋วมาแบ่งปันในวันนี้ค่ะ มันไม่ได้เป็นเรื่องเหลือเชื่อ แต่มันเป็นเรื่องที่เราทุกๆคนสามารถทำได้ ยิ่งถ้าเราค่ะเรียนรู้เรื่องของสภาวะจิต เราเรียนรู้เรื่องของ กฎแรงดึงดูด แล้วเรานำสิ่งนี้ค่ะมาปรับใช้ในชีวิตของเรา จะยิ่งทำให้คุณสามารถเสกสร้างชีวิตของคุณได้จริงๆ ความมหัศจรรย์ทุกๆคนสามารถสร้างได้ เพียงแค่วันนี้ค่ะ คุณเชื่อมั่นและศรัทธาว่าความมหัศจรรย์มีอยู่จริง และคนที่จะสามารถสร้างความมหัศจรรย์ได้ก็คือตัวคุณเองค่ะ ยิ่งคุณเรียนรู้เรื่องของระบบจิตมากเท่าไหร่ คุณจะรู้เลยว่าชีวิตเราค่ะ ทุกๆคนสามารถขับเคลื่อนโดยการที่เราใช้สภาวะจิต ใช้ความรู้สึกในการขับเคลื่อนชีวิต เมื่อคุณมีความรู้สึกและใช้ความรู้สึกในการขับเคลื่อนชีวิต คุณสามารถเสกสร้างชีวิตของคุณได้ทั้งหมดเลย ถ้าบนโลกใบนี้ไม่มีคำว่ามหัศจรรย์ อัศจรรย์ แล้วจะมีประโยคคำว่ามหัศจรรย์หรืออัศจรรย์อยู่บนโลกนี้ได้อย่างไร นั่นหมายความว่าความมหัศจรรย์นั้นมีอยู่จริงค่ะ แต่คนที่จะเข้าถึงความมหัศจรรย์ได้ ก็คือคนที่เชื่อว่าความมหัศจรรย์นั้นมีอยู่จริง และก็เชื่อไปได้อีกว่าเขานั้นสามารถสร้างความมหัศจรรย์ให้เกิดในชีวิตได้ เพราะคุณเชื่อและคุณศรัทธาสิ่งใดคุณจะได้รับในสิ่งนั้นค่ะ และปิ๋วก็เป็นคนหนึ่งที่เชื่อมั่นและศรัทธาว่าอาหารในทุกๆมื้อที่เรากินคือยาในการเยียวยารักษาโรค ปิ๋วก็ใช้ความรู้สึกเชื่อมั่นและศรัทธาตรงนั้นแหละค่ะทุกคน ในการที่นำอาหารในทุกๆมื้อที่เรากิน แล้วดื่มด่ำแล้วใช้สภาวะความรู้สึกว่าอาหารนั้นกำลังเยียวยาเซลล์และอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของปิ๋ว แล้วรู้สึกดื่มด่ำกับช่วงเวลานั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วจินตนาการภาพ ว่าเซลล์ทุกๆเซลล์อวัยวะที่ปิ๋วต้องการเยียวยารักษานั้นแข็งแรงและเป็นปกติและสมบูรณ์ขึ้นแล้วอย่างอัศจรรย์ จากสภาวะที่เราเชื่อมั่นและศรัทธาและเราใช้สภาวะนั้นนะคะ ในทุกๆวัน จนทำให้ระยะเวลาหนึ่งปี ปิ๋วสามารถมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหายเป็นปกติได้หนึ่งปีในการพิสูจน์ของปิ๋ว ปิ๋วสามารถนำสิ่งนั้นนะคะมาใช้กับทุกๆด้านในชีวิตของปิ๋วได้หมดไม่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องสุขภาพแต่ปิ๋วสามารถนำสิ่งนั้นมาใช้ในเรื่องของการงานธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างของปิ๋วได้ทั้งหมดเลยเพราะพื้นฐานมันเกิดจากการที่เราเชื่อมั่นและศรัทธาแล้วใช้สภาวะอารมณ์ความรู้สึกในการขับเคลื่อนชีวิตของเราค่ะ วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราทุกๆคนค่ะคุณสามารถเสกสร้างลิขิตชีวิตของคุณได้ทั้งหมดอยู่ที่วันนี้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาตัวคุณเองมากแค่ไหน เมื่อคุณเชื่อมั่นจนกลายเป็นความศรัทธาในตัวคุณเองค่ะคุณจะสามารถสร้างชีวิตของคุณได้ทุกๆสิ่งที่คุณปรารถนาและคุณต้องการ คุณหมอหลายๆท่านก็รู้ค่ะว่า สภาวะอารมณ์ความรู้สึกของคุณแม่ขณะให้นมทารกนั้นมีผลมากต่อคุณประโยชน์ของน้ำนม นี่คือเป็นหลักการที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์มาแล้ว คุณใช้สภาวะอารมณ์ความรู้สึกแบบนั้นนะคะดื่มด่ำเข้าไปแล้วคุณทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องคุณจะเห็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในเรื่องของสุขภาพของคุณเหมือนที่ปิ๋วได้รับเรียบร้อยแล้ว ปิ๋วหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าไม่ว่าคุณเข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังหรือในช่อง YouTube คุณสามารถเป็นคนหนึ่งที่สร้างสุขภาพดีให้กับตัวคุณเองได้เพียงแค่คุณนำเทคนิคหรือวิธีการนี้ค่ะไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ และเมื่อคุณนำไปใช้แล้วสามารถเยียวยาสุขภาพของคุณ ให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้หรือคุณมีสภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่มีความสุขและถ้าคุณ ได้รับผลลัพธ์อะไรบ้างก็สามารถมาแบ่งปันให้ปิ๋วได้นะทุกคน เพราะปิ๋วเชื่อมั่นค่ะว่าถ้าทุกคนทำทุกคนจะได้รับเพราะปิ๋วได้รับมันเรียบร้อยแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่สุดนะคะจากหัวใจไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ